มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ท่ามกลางกลุ่มหมอกขาวโพลงที่กำลังซึมตัวรวมกับไอร้อนกระด้าง มันเป็นกลุ่มพวยควันจากการเผาซากพงดงไม้ใหญ่ที่เคลื่อนกระจายมาจากป่าอนุรักษ์เหนือลำขาแข้ง ปีศาจเอลนีโยสิงกายสู่ผืนป่าที่เคยอุดม เปลวร้อนจากอากาศทำให้ป่าเขียวครึ้มดูหยาบโล้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ใครก็ไม่อาจคาดเดาได้ ในเงาน้ำที่เรียบสนิทจนแทบไม่มีสิ่งใดไหวติง เราได้เฝ้ามองการเคลื่อนผ่านของกาลเวลาอย่างเชื่องช้าแอบดูแสงลำที่กำลังเบิกรับอรุณในอาการผลุบโผล่โลเลอยู่ตรงสันเดิ่งหลังเขาสูง ดวงกลมแห่งพลังสุริยะถูกกลุ่มควันมันขย้อนกลืนไปอีกครั้งความมืดครึ้มปกคลุมไปชั่วขณะ ผลัดเวียนไปมาอย่างนี้อีกหลายหนก่อนที่พลังอันยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลจะทำลายกำแพงปีศาจร้ายนอกฤดูกาลนี้ได้ ทริปใหม่จากรายการส่องโลกสัปดาห์นี้คือการกลับสู่ลำเนาแห่งชีวิตต้นตำนานของเกมฟิชอันยิ่งใหญ่หลังเขื่อนหินผาศรีนครินทร์โปรดติดตามชมในช่วงต่อไปครับ
โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน
คู่มือพรานเบ็ด สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ศรีนครินทร์เป็นเขื่อนเก็บน้ำเพื่อสร้างพลังไฟฟ้าตั้งอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรีมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศและได้กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดที่มีค่าทางเศรษฐกิจ ทุกปีเมื่อย่างสู่ฤดูร้อนจะมีผู้คนจำนวนมากเดินทางมาจากทั่วประเทศเพื่อเที่ยวสถานที่ต่างๆรอบเขื่อนแห่งนี้ การท่องเที่ยวภายในเขื่อนศรีนครินทร์ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดกาญจนบุรีได้ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญโดยจัดให้เป็นการท่องเที่ยวแบบผจญภัยที่สนับสนุนให้มีการนำการเล่นกีฬามาประกอบอยู่ในกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วย กิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนิยมชื่นชอบเมื่อเดินทางมาถึงเขื่อน นอกจากการพักแรมเดินป่า การเที่ยวชมแหล่งต้นน้ำลำธาร ปีนเขา เที่ยวถ้ำ โตรกผาที่มีชื่อเสียงต่างๆแล้ว ทะเลสาบหลังเขื่อนอันเป็นแหล่งเก็บน้ำใหญ่ ก็มีชื่อเสียงในด้านกีฬาตกปลา เนื่องจากแหล่งน้ำแห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นที่เพาะสายพันธุ์ปลาน้ำจืดในธรรมชาติที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย
ชาวบ้านเดิมเขาก็เขาหากินเขาเอา ธรรมชาติเป็นหลัก ครับ แล้วเขาก็
คุณสุธี สุทธิวงศ์เป็นบุคคลกลุ่มแรกที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันให้นักท่องเที่ยวเข้าใจคำว่าการตกปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งเป็นการตกปลาน้ำจืดแบบเกมกีฬา
สู้กันมา แล้วเราไปเห็นมันก็เลยน่าขึ้นเหมือนกัน อ่า อ่า รุ่นรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้
ที่ปรากฏชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศ
หางนี่ เราดูความเชื่อมันตรงนี้มามา อันนี้ต้องควรจะเท่ากัน แล้วเราเวลา
โดยคุณสุธีได้พยายามแนะนำต่อนักท่องเที่ยว
เราเดินไป เราพัดมันจะได้ไม่
ที่เดินทางมาตกปลาในเขื่อนได้เข้าใจถึงกฎกติกาต่างๆที่นักตกปลาจะต้องรู้จัก
แคบ
พร้อมทั้งยังค้นคว้าหาเทคนิคต่างๆด้วยตนเองเพื่อที่จะแนะนำต่อเพื่อนนักตกปลาอื่นๆได้เข้าใจถึงธรรมชาติของปลาป่าที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติ หลายสิบปีที่ผ่านมาชื่อเสียงของคุณสุธี สุทธิวงศ์จึงเป็นที่ยอมรับในวงการกีฬาตกปลาในฐานะผู้รู้ที่มีความชำนาญเกมฟิชประเภทต่างๆอย่างลึกซึ้งสามารถที่จะเป็นต้นแบบที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ที่ไม่มีการสอนอยู่ในตำราใดๆมาก่อนได้ และทริปนี้เองที่เราได้กลับมาพบกับคุณสุธี สุทธิวงศ์อีกครั้งเพื่อที่จะขอคำแนะนำในเรื่องของการตกปลาน้ำจืดประเภทต่างๆสำหรับผู้ที่สนใจเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเดินทางค้นหาความสุขจากวันพักร้อนประจำปีของตนเอง
พอพอ พอร้อนๆเนี่ยไอ้พวกปลากระสูบที่มันหรือว่าปลาล่าเหยื่อเนี่ย มาลงมารวมกัน ออกหากินเป็นฝูงๆแล้วเราตกง่ายฮะอย่างนั้น แล้วพออย่างปลาพวกปลา พวกแคทฟิชพวกไอปลาหน้าดินเนี่ย เราก็มาตกเอา ตอนต้นฝนหน่อย พวกนั้นมันก็รวมดีแต่ว่า มันตกทั้งปีกับปลากระมังอย่างเงี้ย พอน้ำใสก็กินละพอน้ำใสก็ตกได้ละ แล้วพวกนี้เยอะฮะมันจะอยู่ต้นน้ำน้ำสะอาดสะอาดเงี้ย ต้องมีน้ำไหลเอื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วเกิดได้เร็วมากแล้วสังเกตดูจากที่มันมีเชื้อพันธุ์เนี่ยนะ เมื่อไม่กี่ปีเนี่ยตอนก่อนๆแล้วว่าเราเราตกมันยังกินน้อยแต่เดี๋ยวนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ฮะมันกลับกันฮะ ความเหมาะสมอะคิดว่ามันอยู่ได้แล้วก็เรามีอาหารอะไรเงี้ยมันคงจะอยู่ได้ แต่ข้างนอกผมไม่เคยเห็นเขามีนะ เป็นไง
กระมังเป็นปลาเก็ดที่ชอบรวมฝูงหากินในแหล่งน้ำไหล
พอพอเริ่มกินต้องวัด
พบอาศัยอยู่ชุกชุมตามต้นน้ำลำธารเก่าที่ยังมีกระแสน้ำไหลเอื่อยๆในลำคลองงูใกล้แพน้ำโจรของคุณสุธีเป็นแหล่งที่ปลากระมังรวมฝูงหากินอยู่อย่างชุกชุม
ช้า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 
เนื่องจากทุกๆปีคุณสุธีจะมีกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาจำนวนนับล้านตัวลงสู่แหล่งน้ำ
นี่ แต่เวลาเวลาจับนะเอาเอานิ้วให้มันเข้าไปนะ
อันเป็นกิจกรรมที่สมาชิกชมรมแพน้ำโจรฟิชชิ่งคลับ
ไม่ช้ำไม่ช้ำ
ถือปฏิบัติเป็นงานประเพณีของทางชมรม
ใส่เข่งเลย
ด้วยเหตุนี้บริเวณลำน้ำใต้แพพักจึงเปรียบเสมือนลานกลางแจ้งที่เหมาะจะใช้ในการประถมนิเทศแก่นักตกปลาหน้าใหม่
แบตเตอรี่ลงไม่ถึงมัน กินไม่รู้อะ
แต่สำหรับสองพิธีกรของส่องโลกเกมนี้อาจเป็นเพียงการฆ่าเวลาในยามเช้าเพื่อรอแดดส่องฉาบทั่วผืนน้ำหรืออาจรอคอยให้คลื่นลมนอกปากลำสงบตัวอย่างเจียมตนอีกครั้งก่อนถึงเวลาบิ๊กเกม
มันอยู่ตรงไหน ผมของมัน
ที่จะต่อน้ำหนักตัวแก่คู่ต่อสู้ที่จะเพิ่มความดุดัน
อย่างตัวเบ็ดเนี่ยสำคัญเลย จะตกปลาเงี้ยปากดูปากมันปากนิดเดียว
ในการเล่นมากยิ่งขึ้น
แล้วคุณไปเอาเบ็ดใหญ่ๆตกอ่ะมันก็ไม่ได้ตัว อย่างเงี้ย เบ็ดต้องให้มันเข้าปากได้โอ้โหปากมันเล็กมากตัวใหญ่ขนาดนั้นก็ปากนิดนึง เหมือนเบ็ดตกปลาตะเพียนเงี้ย เนี่ยชายเนี่ยไปเลยเดี๋ยวเจอเนี่ยไอ้ไอ้กอไผ่โผล่แล้วเห็นไหม กอไผ่แล้วโผล่แล้วนะ
กระสูบฝูงเป็นการตกปลาที่ท้าทายสำหรับนักตกปลาน้ำจืดทุกคน เพราะการล่าฝูงปลากระสูบบนลำน้ำกว้างเหนือทะเลสาบไม่ใช่เป็นสิ่งที่กระทำได้ง่ายเหมือนการค้นหาแหล่งอาศัยของฝูงปลากระมัง
ทิ้งไปเลย ผมตีให้ดูเนี่ย
กระสูบเป็นปลาล่าเหยื่อที่มีความปราดเปรียว นอกจากนี้สายพันธุ์ของมันยังถูกชุบวิญญาณให้เป็นปลาป่าโดยกำเนิด
ตีถึงเลยนะเนี่ย ปึ๋ง โยนไป ไม่ถึงเว้ย
จึงมีนิสัยแตกต่างจากปลาน้ำจืดทั่วๆไป บางครั้งจึงพบว่ากระสูบอาจหากินโดยลำพังแบบปลาโทนหลงฝูงที่ซุ่มหลบตัวรอกินเหยื่ออยู่ตามยอดแหลมที่จมตัวอยู่ใต้น้ำเขื่อน บางครั้งก็อาจพบกระสูบรวมฝูงอยู่จำนวนเล็กๆที่มีขนาดน้ำหนักตัวไร่เรียงกัน ปลากระสูบฝูงเล็กๆเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นปลาเพชฌฆาตล้วนๆที่มีความดุร้ายปราดเปรียวชอบว่ายไล่กัดลูกปลาแล้วดักโฉบกินอย่างมุมมาม พอปลาทั้งฝูงอิ่มท้องก็จะว่ายกระจายหายไปจากสายน้ำในแหล่งที่พบเห็นเปลี่ยนที่หากินไปเรื่อยๆโดยไร้จุดหมายที่แน่นอน
บาย น่ะนิดเดียว
แต่การตกปลากระสูบฝูงใหญ่จะมีความแตกต่างไป กระสูบฝูงที่เป็นเป้าค้นหาจะเป็นกองทัพปลาขนาดใหญ่มีการเอื้อประโยชน์ในแบบสัตว์สังคมเช่นเดียวกับสัตว์ประเภทแมลงเช่นปลวกหรือมด
เอาไปเป็นเพื่อนหรือเปล่า
เนื่องจากปลาในฝูงจะมีการแบ่งหน้าที่ของปลาเพชฌฆาตซึ่งจะเป็นกองทัพหน้าที่จะว่ายโฉบโจมตีเหยื่อเพื่อสูบลูกปลาเล็กผ่านคมเขี้ยวที่เหงือกปลาให้แก่ปลาใหญ่ในฝูงที่อุ้ยอ้ายกว่าเป็นการช่วยกันหากินและป้อนอาหารแก่ปลาที่ไม่ปราดเปรียวแล้วให้สามารถหากินร่วมกันในฝูงได้ ซึ่งหน้าที่ของปลาใหญ่ที่อยู่ในฝูงถึงแม้จะมีน้ำหนักตัวมากไม่ปราดเปรียวพอจะไล่สู่ฝูงปลาขนาดเล็กได้คล่องแคล่วอย่างแต่ก่อน แต่ฝูงปลาใหญ่จะมีประสบการณ์ชำนาญพื้นที่รู้จักแหล่งหากินของฝูงลูกปลา พวกมันจะคอยทำหน้าที่นำฝูงและช่วยตีอวนล้อมฝูงปลาเล็กเพื่อที่กระสูบที่ทำหน้าที่เพชฌฆาตคอยว่ายโฉบเหยื่อผ่านกระพุ้งแก้มจนเกิดความชุลมุนบนผิวน้ำภาพการโจมตีของฝูงปลาในหน้าที่ต่างๆของฝูงกระสูบจึงเป็นสิ่งที่ใครพบเห็นจะเกิดความตื่นตาชวนตะลึง
ที่ได้คุณจับเองนะ
จนบางครั้งอาจจะลืมไปว่าการตกปลากระสูบฝูงไม่ใช่เป็นสิ่งที่กระทำได้ง่ายดังใจคิด
แต่ผมบอกวิธีหมดเลย เอาตัวง่ามไหนที่มันติดนะถอดได้ โน่นโน่นไปโน่นแล้ว ตัวนี้เอง ปล่อยจมนิดนึงนะเพราะว่าพอมันฮุบแล้วมันจะลงปล่อยให้ลดนิดนึง เนี่ยเรือมา มาหามาจับนั่นแหละกุ้งละเหยื่อละ
ใช่ แล้วมาดูรถกันได้
เดี๋ยวผมดูเอง มาเดี๋ยว
นั่น
เออ อันตราย
<laughs> กระสูบตัวแรกของวันนี้อ่าสวยเชียว
ตัวงอนี่เพื่อเอาไปฝังตรงนี้
ครับจะได้มีละอัน
อ่า ดึงดึงดึงด้วยนะ
บ่ายของวันแรกเป็นช่วงที่เราเตรียมตัวเพื่อออกหาฝูงปลากระสูบ
ดึงดึง ไม่ยังไม่ต้องใช้มือเลย สายยาวตรงนี้
แต่สภาพอากาศและช่วงเวลานี้ยังไม่เหมาะที่จะเดินทางออกค้นหาแหล่งว่ายหากินของฝูงปลา
อ่าแล้วก็แล้วเราก็ ไอ้ตัวนั้นลงไปเดี๋ยวผมไปดู
พิธีกรของรายการทั้งสองท่านคือผมและคุณเลสลี่จึงใช้เวลาว่างช่วงนี้
อ่าบิดให้มัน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 แน่นอีกรอบ ทีให้เลยให้เลยไปอีก
ลองหัดทำเหยื่อปลอมชนิดต่างๆที่คุณสุธีได้คิดออกแบบเพื่อใช้ตกปลาล่าเหยื่อ
ให้มันให้มันดีดปึ๊กเลย ได้ไหม ไปศูนย์ครับ ยกดูเลย
ในลำน้ำแห่งนี้อย่างได้ผลชะงัด
อ่าไปศูนย์ทีนี้คุณก็จัดการ เนี่ย ทีนี้เราอย่าลืมบิดตัวนี้ก่อน พอหักกลับเนี่ย เราหาเหล็ก ใส่ใส่ที่ที่ตัวเนี่ย อ่าแล้วเรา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 รัดเนี่ยต้องระวังนะตอนนี้ลวดนี่อันตรายแล้วหลายคนโดนตานะฮะ
เอาตา
อ่า พอเรานี่แล้วก็เราบิดฮะ ตอนนี้สำคัญ บิดนี่ต้องบิดให้มันเท่ากันให้มันให้มันให้มันกอดกันแบบไอ้นั่นเลยฮะร้อนเลยนะลวดนี่จะร้อนทันทีถูกต้องระวังนะฮะ อาจจะสามรอบนะ เนี่ยสามถึงสี่รอบ ถ้าบิดแล้วเอาออก แล้วเราก็ใช้ครีมเราใช้ครีมตัดสปริงตัดทิ้ง แค่นี้ก็สำเร็จ
โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน
เครื่องยนต์เมอร์คิวรีขนาด เก้าสิบ แรงครางกระหึ่มขึ้นอีกครั้งเมื่อแดดบ่ายคล้อยแสงลง เรือเร็วของคุณสุธีพาเราแล่นตัดสู่ปากคลองใหญ่ด้านทิศตะวันตกของลำเขางู การเดินทางครั้งนี้เราไม่ได้หวังผลจากการตกปลา
ตีดิ
แต่ต้องการหาสถานที่กว้างๆในลำน้ำที่สงบใช้ทดลองเหยื่อตกปลาที่เพิ่งประกอบขึ้นสำเร็จเพื่อตรวจดู action ของมันและทำความคุ้นเคยกับน้ำหนักเพื่อปรับความรู้สึกของเราเองในการวางเหยื่อปลอมที่เราไม่เคยใช้มันมาก่อน
อย่าไปถึงนะเดี๋ยวนะอ้าวเห็นยกคันเลยมาเลย จี เรื่อยๆแล้วเดี๋ยวโดด ง่าย อ่า ไม่มีตัวเดียวหรอก
เหยื่อปลอมที่เลสลี่ได้ประกอบขึ้นเองทำงานได้อย่างได้ผลกระสูบตัวแรกเป็นผลงานของเลสลี่
สายแปดปอนด์ระวังนะ
ปลาโทนที่ว่ายหากินอย่างอิสระในลำน้ำส่วนมากจะเป็นปลาขนาดใหญ่ที่คอยว่ายรอโฉบเหยื่อที่พลัดหลงเข้ามาในแหล่งหากิน
ตัวใหญ่อยู่ เจอวิชาพ้นน้ำ
ปลากระสูบโทนมักพบตัวได้บ่อยในแก่งน้ำที่มีน้ำไหลซึ่งคุณสุธีเล่าว่าสมัยก่อนนั้น
งามแต่
ชาวบ้านป่าก็จะใช้วิธีที่คล้ายๆกันนี้ในการตกปลาตามแก่งน้ำไหล คุณสุธีพาเราเดินขึ้นสู่เกาะร้างที่มีดงไผ่ขึ้นอยู่เขาต้องการหาไม้ไผ่ขนาดเหมาะมือสักลำเพื่อมาทำคันกระจานที่ใช้ในการตกปลาแบบชาวบ้านป่า
ผมช่วย
ต้อง
ถ้าตกกระสูบด้วยคันโบราณนี่มันไม่ใช่ง่ายนะพี่นะ
ลงไปเนี่ยอาจจะใช้ไม้ที่มันแห้งยืนตายนี่ก็ได้
ครับ
เนี่ยลำนี้ก็ลำนี้ก็ได้ใช้ได้นะ
เอาไปด้วยไหมเถอะ
ตัวไปจับไว้ตัว
ลำไผ่ที่เลือกขนาดมาอย่างดีจะถูกตัดแต่งเพื่อริดกิ่งก้านที่เกะกะมือออกไป
จับไอ้เก้าอี้ไว้จะดัดเก้าอี้
จากนั้นจึงนำไปดัดลำกับเตาไฟให้ลำไม้เหยียดตรง
พอดัดเสร็จแล้วจุ่มน้ำ
ระหว่างนั้น คุณสุธีก็จะให้คนงานไปเก็บเศษตะกั่วที่เก็บไว้ในห้องเครื่องมือเพื่อมาหลอมขึ้นรูปกระจานซึ่งเป็นเหยื่อตกปลาของพรานเบ็ดในหุบลำดั้งเดิม
มันก็จะออกมาเป็นแบบแผ่น จะดึงมันไม่ยาวเท่าไหร่ เนี่ยมาดึงนะว่าจะมันจะยาวเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาติดติดสองตัวเลยนะ
การทำกระจานเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านริมน้ำแต่โบราณที่รู้ประดิษฐ์จับสังเกตจากสิ่งที่พบเห็นใกล้ตัวมาใช้งาน
มีบางคนเอาพลาสติก พลาสติกแผ่นมันหัก หัก
นักตกปลายุคก่อนไม่รู้จักลูกหมุน
ไม้ไม่ไม่เหนียวไม่แข็ง
อุปกรณ์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันสายตีเกลียวแต่เขารู้จักใช้แผ่นไม้มาประดิษฐ์แทนลูกหมุนมาก่อนแล้ว
จะเป็นตะปุ่มอย่างเงี้ย
ฮะ
ตอนตะปุ่มนี้ต้อง
จะได้ไม่หลุดออก
อ่าต้องให้มันทนต่อไอ้นั่นด้วยแรงดึงของ ไอ้ไม้ที่มันเสียดสีด้วย
ครับ
เพราะเราผูกให้ใหญ่ไว้
ฮะ
ตัวใหญ่มันจะตึงแบบนี้แต่ว่าเราหย่อนมันเราหมุนก็มันก็มันก็จะคลายตีเกลียวไปเรื่อย นะจะบิดตัวเงี้ย ตัวไปเรื่อย
ความความยาวของสายก็เท่ากับคัน
การประกอบคันกระจานใช้เวลาไม่มากแต่จะเป็นเรื่องค่อนข้างยุ่งยากที่ใครจะสามารถใช้อุปกรณ์หาปลาชนิดนี้อย่างได้ผล การตกปลาด้วยกระจานเป็นการตกปลาแบบพื้นฐานที่สุดแต่มันก็เป็นเกมฟิชที่คลาสสิกที่ใช้กับปลาล่าเหยื่อซึ่งหากินอยู่ตามแก่งน้ำไหลโดยเฉพาะ
มันช่วยไม่ได้ตอนนั้นมันช่วยไม่ได้
หักหลัง หักหลัง
สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามชมเกมฟิชเหนือเขื่อนศรีนครินทร์ตอนต่อไป
ใครไวต้องเอาก่อน
กำลัง
ทริปนี้ผมและคุณเลสลี่ยังมีเรื่องที่ต้องคุยอยู่กับคุณ
ก็เอา
ช่างนะมันหล่นป๊อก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 เลย
สุธีอีกตลอดทั้งคืนครับ
ไม่หล่นนะ
เขายัดไม่ลง
ไม่หล่น
ถ้ายัดต้องยัดให้ลึกเลย
โอ้โหคนเขาทำนี่เขาแนบเนียน
เขายัดไงครับ
อ้าว
เอายัดละไม้กระทุ้งเลย
พอยัดเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอาเบ็ดไปเกี่ยวข้างใน
ปิดรูเลย
เออเอาเบ็ดเบ็ดมีเงี้ยงอันเดียวเข้าไปเกี่ยวข้างใน
เหมือนกินกลืน
ลำคอ ลำคอมันก็ปิดแล้ว